สวัสดีค่ะ วันนี้น้องส้มส้มได้เป็นเกียรติรับเชิญ เป็นวิทยากรบรรยาย ข้อกฎหมายการใช้ชีวิตประจำวัน การประกอบอาชีพเมื่อนักโทษพ้นโทษ การจัดกิจกรรมนันทนาการ และให้กำลังใจผู้ต้องขังชาย ขอขอบคุณเรือนจำจังหวัดกระบี่ค่ะ
พอได้หากน้องสมแหงแหงเปลี่ยนซื้อให้ไหม ควายบักจูเปลี่ยนเป็นควายบักสม อันงัวน้อยก็กลายเป็นงัวสม เป็ดและไก่เปลี่ยนซื้อไม่เป็นสมอยากให้สมเห็นใจ ว่ายังแต่เป็ดไก่ งัวและควายซื้อสม ตอนนี้ใส่คารมกล่อมแม่ใหญ่นกเปลี่ยนซื้อเป็นแม่ใหญ่สม วงเสียงอีสาน เป็นวงเสียงอีสมลูกแพรไหมไทยเปลี่ยนเป็นลูกสมไม่สมแหงดี